ได้ได้จริงผมไม่เถียง ผมลองทดสอบนะ ส่งเด็กนักเรียนของเรา กลุ่มหนึ่งไปแข่งขันการทำอาหารระดับ International มี ห้า ประเทศ สามสิบสอง สถาบันในรายการแข่งขันระดับหนึ่งที่เรียกได้ว่าก็ระดับประเทศนั่นแหละที่น้องๆนักเรียนจากสถาบันต่างๆในประเทศไทยโอ้โหหลายสิบสถาบันนะมาแข่งเด็กของเราเรียนสองเดือนเราส่งไปสองประเภทประเภททีมกับประเภทเดี่ยวสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ลองส่งไปดูเล่นๆ เด็กของเราได้รางวัลเหรียญเงินถึงสองรางวัลนี่ก็เป็นการการันตีนะฮะว่าเรียนมากเรียนน้อยเรียนช้าไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่าคุณใส่ใจตั้งใจถ้าคุณใส่ใจตั้งใจพัฒนาอย่างถูกวิธีโอกาสเก่งประสบความสำเร็จมีอยู่แล้วไม่ต้องไปดูเพื่อนไม่ต้องไปสนใจเพื่อนสนใจตัวเราเนี่ยแหละว่าเราขยันแค่ไหนคุณสามารถทำได้แน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับคุณจะรู้ว่าเก่งไม่เก่งก็ต่อเมื่อคุณไปฝึกงานแล้วคุณถึงจะเห็นว่าคนอื่นๆที่เขาเรียนในมหาลัยก็มีคนเก่งแล้วก็มีคนที่ขี้เกียจแล้วก็ไม่เก่งคนที่มาเรียนในโรงเรียนของเราก็จะมีทั้งคนที่เก่งมากๆแม้ว่าจะเรียนน้อยๆแล้วก็มีคนที่ขี้เกียจแล้วก็ไม่เก่ง <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยทุกสถาบันคุณนึกออกไหมมันไม่ได้แบบว่ามันเป็นคนโง่มากเลยสอนอะไรมันก็จำไม่ได้เบอร์แบเบอร์แบแล้วก็งงๆไม่มีหรอกครับเด็กโง่กับเด็กไม่โง่มันมีแต่ว่าเด็กคนนั้นขยันใส่ใจพัฒนาตนเองมากน้อยแค่ไหนคนบางคนบอกโอ้แต่ผมอ่านแล้วนะแต่มันไม่จำคำถามอ่านกี่รอบอ่านกี่ครั้งอ่านด้วยความพยายามหรืออ่านด้วยความรำคาญ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณใส่ใจพัฒนาจริงๆสองเดือนเพียงพอไหมมันเพียงพอสำหรับงานพื้นฐานที่จะเริ่มต้นชีวิตในสายงานนั้นๆเหลือเฟือครับ แต่อย่างที่บอกเรียนหนักนะครับเรียนกันเช้ายันมืดเลยนะฮะภาษาอังกฤษต้องเรียน รวมไปถึงหลักสูตรวิชาที่เราพัฒนามาที่เราขอจดกับกระทรวงเนี่ยมันคือการเอาโครงการพื้นฐานของสายอาชีพทั้งหมดตัดวิชาที่ไม่เกี่ยวข้องออกให้หมด เหลือแต่เรื่องที่คุณต้องเรียนรู้เป็นโครงสร้างพื้นฐานแล้วประดับเพิ่มไปด้วย skill ความสามารถของวิทยากรหรือผู้สอนซึ่งเป็นเรื่องที่ advance กว่าในโครงสร้างพื้นฐานหลักสูตรคือในโครงสร้างพื้นฐานหลักสูตรเนี่ยพูดง่ายๆว่าไม่น้อยไปกว่านี้แต่มากกว่านี้ได้นึกออกไหม เออเพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าคุณจะเก่งเพราะว่าหนึ่งคนที่สอนคุณคือคนที่เขาทำงานจริงๆเป็นคนที่เขาอยู่โรงแรมห้าดาวจริงๆเป็น Executive Chef จริงๆเป็นเชฟอยู่ที่นั่นที่นี่ที่นู่นจริงๆแต่ละคน skill ไม่เหมือนกันเลยประเด็นที่สองหลักสูตรที่คุณสอนมันคือความรู้พื้นฐานที่ต้องรู้จริงๆต้องทำจริงๆไม่ใช่แค่พอทำกับข้าวได้รวมไปถึงการทำงานพฤติกรรมอยู่ในโรงเรียนขัดพื้นกันจริงๆล้างจานกันจริงๆหั่นหมูหั่นเนื้อหั่นปลา fillet ปลากันจริงๆไม่ใช่ทุกอย่างสำเร็จไปหมดเห็นไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าเก่งผมอาจจะไม่ได้เรียกว่าเก่งนะในเชิงวิชาการผมอาจจะไม่ได้เรียกว่าเก่งแต่ผมถือว่าคุณเป็นคนที่ได้ผ่านบททดสอบแบบชีวิตจริงเยอะไม่แพ้คนอื่นเพราะฉะนั้นคุณจะเรียนมหาวิทยาลัยสี่ปี ถ้าคุณไปดูวิชาเขาจริงๆในหนึ่งเทอมคุณต้องเรียนไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ ถึงยี่สิบเอ็ดหน่วยกิตจะอยู่ประมาณเนี้ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไม่เกินยี่สิบสี่ แต่วิชาที่คุณลงอ่ะมันไม่ใช่วิชาที่เกี่ยวข้องกับสายงานคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวิชามันมีวิชาบังคับวิชาเลือกวิชาเอกวิชาโทเยอะแยะไปหมดเลยเสียตังค์ด้วยต่างหากเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สมองคุณถูกกระจาย ไปเรียนรู้นั่นนี่นู่นเยอะเกินไปไอ้สิ่งที่คุณต้องโฟกัสกับมันหรือเรียนรู้หรือใส่ใจกับมันก็เลยน้อยลงชั่วโมงเรียนก็น้อยลง มันก็เลยทำให้คุณทำไมเรียนรู้สี่ปีก็จริงอาจจะได้ความรู้ในสิ่งที่คุณต้องใช้มันจริงๆไม่ได้เยอะอย่างที่ควร เนี่ยคือปัญหานะครับอันนี้ก็ฝากไว้คิดนะเผื่อใครเรียนปริญญาตรีมาถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะแต่ที่ผมเห็นมาก็เป็นแบบนี้หมด